สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงทิพย์นิยายดังวันนี้เราก็มาติดตามเรื่องกรรมกามเทพในตอนที่สิบสามกันต่อนะคะ กรรมกามเทพตอนที่สิบสาม ทำไมเอกจะต้องไปดูแลผู้ชายคนนั้นด้วยล่ะพ่อเอกนรีทำท่าไม่อยากทำตามเมื่อรู้ว่าพ่อกำนันขอร้องให้ไปช่วยภัทระดูแลคนงานทางโน้น เวลานี้บ้านพักของภัทระเรียบร้อยไปแล้วตั้งแต่วันก่อน เขาจะมาพักในวันนี้และกำนันเรียกลูกสาวมาหารือและบอกแกมขอร้องให้เอกนรีไปดูแลทางนั้นซึ่งพอรู้เท่านั้นเอกนรีก็หน้างอไป พ่อนะพ่ออะไรอะไรก็เจ้าหมอนั่นดีไปหมดนายนั่นออกจะวิปริตจิตเฟื่อนแล้วเกิดว่าพี่อุดมศักดิ์ตามมาอยู่ด้วยนะจะทำยังไง เอกไม่ชอบหน้าเขาตั้งแต่วันแรกแล้วนะพ่อพ่อก็จำได้นี่นาวันที่เรา เอาละเอาละเจ้าเอกพ่อรู้พ่อจำได้กำนันรีบโบกมือทันทีเมื่อเห็นลูกสาวทำท่าจะลำดับความให้แกฟังพ่อหนักใจเพียงไหนเอกก็รู้เราต้องช่วยกันหากว่ามีน้ำใจคุณสองคนนั่นเขาทุกข์ใจเรื่องลูกเขาเราก็รู้กันแก่ใจ เขาอยากให้คุณนั่นมาอยู่ทางนี้มาทำงานสมบุกสมบันเพื่ออะไรอะไรจะได้แกร่งขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ นายศักดิ์พี่เองเขาก็คงละอายแก่ใจเมื่อเห็นคุณนั่นมาทางนี้เขาอาจจะห่างๆกันซึ่งพ่อก็รู้ว่าอาจจะได้ทั้งผลดีและผลเสียพ่อรู้ลูกพ่อรู้ แต่ต้องเสี่ยงเอาเอกช่วยพ่อได้ช่วยน้าสองคนนั้นได้นึกว่าสงสารมนุษย์นะ เอกเก่งและแกร่งให้คุณนั่นเห็นเขาต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีบ้างหรอก น้าสองคนเขาก็หวังพ่อก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันพี่เราก็อาจจะดีขึ้นพ่อคิดว่าลูกพ่อคงกลับใจได้กำนันพูดออกมายาวเหยียดอย่างมีเหตุมีผลเอกนรีนั่งฟังเงียบๆและตกลงใจในเวลาต่อมาตกลงฮะพ่อเอกจะช่วยพ่อทุกอย่างเลยสำหรับนายนั่นนะฮะเขาอาจจะไม่ถูกใจเอกเพราะเอกเคยทำลายรถเขาแต่เอกจะเอาน้ำเย็นเข้าลูบก่อนเพราะเอกเชื่อว่าคนอย่างนั้นแสนงอนอยากให้คนเอาใจตลอดเวลา เราต้องเอาใจเขาเสียหน่อยตอนแรกๆเราอาจจะต้องตามใจเขาแต่พ่อคิดว่าตามใจเขาตลอดไปไม่ได้เพราะเขาอาจจะยิ่งหนักกว่าเดิมอีกหลายเท่า เอกจะค่อยๆดูแลเขาโอเคฮะพ่อเอกจะจัดการเองสำหรับชีวิตนายเอ่อนายอะไรนะฮะพ่อ ลูกสาวยื่นหน้าเข้าไปถามแต่คนเป็นพ่อส่ายหน้าพ่อไม่รู้ว่ะว่าเขาชื่อจริงว่ายังไงรู้แต่ชื่อเล่นนะชื่อเก่งมั้งก็เห็นคุณน้าเองเขาเรียกแต่เก่งแต่เก่งคงเก่งนั่นแหละ โอเคนายเก่งเราเจอกันแน่เอกนรีกำหมัดแววตาวาววาวกำนันมองหน้าลูกสาวพร้อมทำตาปริบๆวันต่อต่อไปแกจะต้องเจออะไรบ้างเล่าลงว่าลูกสาวคนนี้จะลุยเรื่องนี้ด้วยตัวเอง คิดแล้วกำนันเอิบก็ดีใจวิบวิบวับวับราวกับคนกำลังจะเป็นลมเสียทีเดียว ไม่ต้องเอาไปหรอกนะตาเก่งเอาไว้นี่แหละลูกแม่จะดูแลมันเองคุณนาลีรัตน์รีบห้ามเมื่อเห็นลูกชายกำลังให้คนใช้จับเจ้าบ็อกแบ็กใส่กรงเพื่อนำไปอยู่ด้วยที่ทุ่งบางบาน ไม่เอาฮะคุณแม่ผมรักมันมันก็รักผมด้วยคุณแม่ก็รู้ว่าเวลาผมไม่อยู่มันไม่กินอาหารเดี๋ยวเกิดผมไปสามวันมันไม่ยอมกินอาหารสามวันนี่ตายนะครับผมไปนานเสียด้วย ภัทรห่วงเจ้าหมานั่นจริงๆเพราะเจ้าบ็อกแบ็กมันเป็นอย่างที่ว่าทิ้งไปไหนไม่ได้มันไม่ยอมกินข้าวกินอะไรทั้งนั้นเขาไม่อยู่มันก็ไม่ยอมกินไม่ว่าใครจะเอาอะไรให้และขนาดไหนเขาเอาให้มันได้คนเดียวเท่านั้นเพราะอย่างนี้เขาจึงได้ห่วงมันนักหนา มันหิวมากๆเมื่อไม่เห็นแกมันก็กินเองนั่นแหละลูกอย่าเอาไปเลยห้องแอร์ไม่มีให้มันหรอกแม่ยังไม่ได้ติดแอร์ คุณประธานเดินลงมาท่าทางบอกว่าจะไปข้างนอกตามประสานักธุรกิจที่มีงานมากมายล้นมือ วันนี้เขาจะไปรับลูกค้าชาวต่างชาติมาดูผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาที่โรงงาน มีอะไรกันเหรอลูกแม่ลูกอ้าวนั่นแกจะเอาหมาไปด้วยเหรอตาเก่งพอมองเห็นหมาคุณประธานก็ถามออกไปครับผมผมห่วงมันฮะคุณพ่ออนุญาตนะครับมันจะได้ไม่ตายเข้าหาพ่อแทนแม่ที่ท่าทางจะยืนกรานไม่ให้เขาเอาไปด้วย ทำไมมันจะต้องตายด้วยล่ะหากว่าแกไม่เอาไปด้วยนะตาเก่งหรือว่ามันจะฆ่าตัวตาย คนเป็นพ่ออารมณ์ดีมาหลายวันแล้วเลยมีอารมณ์ที่จะพูดยั่วยาวลูกได้ มันไม่ยอมกินอะไรครับคุณพ่อใครเอาให้มันไม่เอานอกจากผมผมถึงจะต้องเอามันไปด้วยเพราะหากอยู่มันจะตายฤทธิ์ของมันเราก็เคยพบกันมาแล้ว เจ้านี่เรื่องมากจังเลยคุณประธานเกาท้ายทอยที่สุดก็หันไปมองหมาน้อยที่นั่งตาปลอยๆอยู่ในกรงอย่างเรียบร้อยนะครับผมจะได้ไม่เหงา ตามใจตามใจให้มันเอาไปเถอะคุณหมาตัวเดียวเอง แล้วคุณประธานก็เดินมาหาลูกชายสายตามองหาความขาดตกบกพร่องอย่างถี่ถ้วน ขาดเหลืออะไรก็โทรมาบอกพ่อนะนายเก่งครับผมลูกชายยิ้มได้เต็มหน้าเมื่อเจ้าหมาตัวโปรดได้ไปด้วยโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ผมจะโทรจากบางบานทันทีที่มีปัญหาครับ แต่พ่อว่าแกตัดสินใจด้วยตัวเองก่อนจะค่อยโทรหาพ่อดีกว่านะนายเก่ง เพราะชื่อก็เก่งอยู่แล้วพ่อมั่นใจว่าจะไม่มีปัญหามาให้พ่อแก้หรอกนาแกต้องแก้ได้ก่อนแกเรียนสูงกว่าพ่อนะเก่งพ่อแค่ปวสแกตั้งปริญญาโท ลูกชายมองหน้ามารดาคุณนาลีรัตน์ยิ้มอย่างให้กำลังใจแก่เขา พอดีสาวใช้วิ่งหน้าตาตื่นมาพร้อมโทรศัพท์แบบไร้สายคุณเก่งเจ้าขามีโทรค่ะคุณเอ๊ะใครชายหนุ่มขมวดคิ้วในบรรดาผองเพื่อนนั้นต่างก็รู้เบอร์โทรศัพท์มือถือของเขาทุกคนและหากมีอะไรเพื่อนๆจะโทรเข้าที่มือถือเขาเท่านั้น ผู้หญิงค่ะเสียงหวานหวาน สาวใช้สูตรรู้พร้อมยิ้มหวานให้เจ้านายเมื่อยื่นโทรศัพท์ให้ ฮัลโหลใครครับ เขากรอกเสียงลงไปในขณะที่พ่อและแม่ต่างมองมาเป็นจุดเดียว คุณเก่งหรือคะจำได้ไหมเอ่ยใครโทรมาเสียงจากปลายสายฟังหวานแต่ยั่วยวนกวนอารมณ์เต็มที่ไม่ทันที่ภัทระจะกล่าวอะไรออกมาและไม่ทันจะนึกว่านี่เป็นเสียงใครเสียงหวานนั่นก็แทรกเข้ามาอีกจะไปผจญภัยแล้วเหรอคะตายลูกแง่ผจญภัยน่าสงสัยแล้วนี่เอาคู่ขาไปด้วยหรือเปล่าคะที่หล่อๆล่ำบึกนะคะต้องเอาไปด้วยนะคะเผื่อควายจะขวิดเอาค่ะควายบ้านนอกน่ะมันไม่ชอบพวกทำลายไม้ป่าเดียวกันนะคะมันจะโอ๊ยประสาทหรือเปล่าคุณภัทรร้องออกมาหน้าแดงก่ำเขาเหวี่ยงโทรศัพท์นั่นกระเด็นไปทางหนึ่งทันทีร่างสั่นไปหมดเก่งอะไรลูกใครโทรมาเขาว่าอะไรคุณนารีรัตน์วิ่งมาหาเกาะลูกเอาไว้ใจสังหรณ์และกระวัดไปถึงวรยาต้องยายนั่นแน่ๆเลย คุณวันโทรมาด่าเก่งลูกชายโกรธไม่หายนี่หากวรยาอยู่ตรงหน้าเขาคงจะเข้าไปขย้ำเนื้อหล่อนแล้วแน่นอน ยายวันนั่นเหรออ้าวไหนว่าเป็นเด็กดีไงคุณแล้วไงโทรมาด่าลูกเราล่ะคุณประธานหันมาถามภรรยาในขณะที่สาวใช้วิ่งไปเก็บโทรศัพท์และกลับไปทางเดิมเรียบร้อยโดยไม่หันมาทางเจ้านายอีกเลย เขาว่าเก่งเป็นลูกแง่จะออกไปประจนภัยเก่งโมโหจังเลยพูดใหม่เถอะลูกไม่เก่งแล้วนะเอาผมนะจ๊ะ มารดาที่ท้วงเบาๆและลูกชายก็หยุดพูดพร้อมหายใจแรงๆผมจะไปแล้วฮะคุณแม่คนอย่างเก่งเอ้ยอย่างผมนะจะไม่ยอมให้ใครมาปรามาสง่ายๆหรอกสักวันหล่อนจะต้องเสียใจสองสามีภรรยามองหน้ากัน เอกนรีมองไปบนบ้านพักของผู้มาใหม่ สายป่านนี้แล้วคนที่มาจากกรุงเทพยังไม่ยอมตื่นอย่างนี้งานการจะเจริญได้ยังไงหญิงสาวพาคนงานพร้อมพรั่งแล้วยี่สิบกว่าคนต่างมานั่งรอคำสั่งว่าจะดำเนินการอย่างไรตรงไหน นายโฟร์แมนขี้เทออย่างนี้น่าขึ้นไปเตะลงจากเตียงนักหรือจะถือว่าเป็นทุกๆอย่างของที่นี่ชะเอกนรีคิดอย่างหมั่นไส้จริงๆผมว่าขึ้นไปตามเถอะคุณเอกวันแรกสายขนาดนี้ไม่ดีเลยนะครับลูกบ้านคนหนึ่งบอกเอกนรีนั่นสิคุณหนูคนนั่งใกล้ๆเสริมทันทีตอนนี้สิบโมงครึ่งเข้าไปแล้วนะครับหรือว่าเขาจะยังไม่มา มาแล้วก็รถจอดอยู่เห็นๆอ้าว คนไหนที่เมื่อวานยังเก็บงานดินไม่เสร็จก็รีบไปเก็บเสียแล้วคนไหนที่มีหน้าที่ตีไม้แบบก็ไปจัดการเอาไม้แบบมาถอนตะปูทิ้งก่อน เวลานั้นจะได้ใช้งานง่ายๆวางเอาไว้ให้เป็นระเบียบด้วย เดี๋ยวเอกจัดการทางนี้เองหากไม่ลงมาตอนนี้จะขึ้นไปเรียกเอง ลูกน้องของกำนันเอิบต่างไปทำงานกันโดยไม่รอคอยภัทระอีกเวลาผ่านไปสิบนาทีเอกนรีจึงได้เดินขึ้นไปบนเรือนพักขนาดเล็ก คุณคุณตื่นได้แล้วตะวันส่องตูดไปถึงไหนแล้วคุณหล่อนไปเคาะประตูแรงๆความดังของประตูบวกกับเสียงแปดหลอดของเอกนรีทำให้ภัทระรู้สึกตัว ใครมาเรียกเขาง่วงแยตื่นมองไปรอบกายจำได้ว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านแน่ๆเจ้าบ็อกแบ็กนอนหลับสบายอยู่ปลายเตียงไม่ยอมตื่นเลยคุณเสียงจากภายนอกดังมาอีกคราวนี้เจ้าบ็อกแบ็กตื่นมาแล้วรู้แล้วไม่ต้องเคาะครับเขาตะโกนบอกก่อนจะหันไปคว้าเสื้อมาสวมหน้าตายู่ยี่รู้สึกไม่สบายตัวเท่าไหร่นักเพราะเมื่อคืนนี้นอนหลับตาลงยากแสนยาก ว่าไง อ๋อเธอเหรอ เขาเปิดประตูออกมา เสื้อยังไม่ได้กลัดกระดุม ทำไมมาแต่เช้านักล่ะ ฉันยังไม่ตื่นเลย ไม่น่ามาปลุกนะ เช้า เอกนรีเบิกตากว้างยื่นหน้ามาใกล้เขาอีกด้วย อะไรนะคุณนี่เหรอเช้าดูรายการหรือเปล่าที่พูดมานี่นะ เปล่า ภัทรมองนาฬิกาข้อมือตัวเอง พอเห็นเวลาก็สะดุ้งในใจเหมือนกัน เออ ก็เท่าไหร่ล่ะ เพิ่งสิบโมงกว่าๆเอง พอดีเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลย กว่าจะได้นอนก็ตีสี่ตีห้า ตีสี่ตีห้าหรือมัวทำอะไรอยู่ เอกนรีถามพลางมองไปทางเจ้าหมาน้อยขนฟู ที่มองคอเอียงอยู่ก่อนแล้ว มันน่ารักดี เอกนรีรักหมาอยู่แล้ว พอเห็นน่ารักขนาดนั้นก็สนใจ แต่หล่อนก็เป็นคนรู้จักที่รู้จักทาง รู้ว่าเจ้าหมานั่นของใคร หล่อนก็ได้แค่มองเอาไว้เท่านั้น เจ้าตีโต้สวยกว่ามากนัก นี่คงเป็นหมาตัวใหม่ของนายเก่ง พี่ศักดิ์ซื้อให้หรือเปล่าล่ะ คงใช่มั้ง ช่างมันเถอะ หมาเราห้าหกตัวนั่นน่ารักกว่าเยอะ มันหมาไทยก็สวยแบบไทยๆ เท่ๆแบบไทยๆแล้ววะ นอนไม่หลับ นี่ไม่ต้องถามหรอก บอกเลยว่านอนไม่หลับ เพราะฉันเคยนอนแต่ห้องแอร์ รู้ไหม มันนอนห้องพักพัดลมอย่างเนี้ย มันร้อน นอนไม่หลับเลย ทีวีก็รับไม่ครบช่อง ไม่ครบช่อง เอ๊ะ ก็ครบนี่ สามห้าเจ็ดเก้า และสิบเอ็ด คุณไปดูช่องอะไรเขาล่ะ เลยหาไม่เจอ หลงช่องหรือเปล่า ปรับรีโมทดูหรือยัง ฉันหมายถึงช่องอื่นที่ฉันชอบดู พวกในเมืองไทยฉันไม่ดูหรอก เมื่อยตา ฉันจะดู เอ็ม ที วี ต่างหาก เวรกรรม นี่มันบ้านนอกนะคุณ จะไปหาเคเบิลทีวีที่ไหนมาดู อยากดูจริงๆ ก็ต่อสายเข้ามา แอร์นั่นก็ติดซะ อย่าเรื่องมากเลยนะ จะแยกแยะออกว่าที่นี่กับที่บ้านมันเหมือนกันที่ไหน เอกว่านะ คุณไปอาบน้ำอาบท่าลงไปทำงานดีกว่า สายแบบนี้อาย อายหมาแล้วแหละ นั่นรู้ไหมเจ้าเผือกเจ้าดำออกไปไถนายี่สิบรอบแล้ว หากว่าเป็นหน้านาน่ะ เรื่องอะไรที่จะต้องไปอายใครที่ไหน ควายที่ไหนฉันก็ไม่สนด้วย ลงว่าควายน่ะมันก็ควายวันยังค่ำนั่นแหละ ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น ภัทรลอยหน้าลอยตาเข้าใส่เอกนรี เอกนรีสะดุ้ง อะไรกันวะ เจ้าหมอนี่ ร้ายจริงๆ เข้าใจย้อนสอนอีกนะเว้ย เจ้าหมอนี่ และแล้วก็จบตอนที่สิบสาม คุณผู้ฟังฟังแล้วสนุกกันบ้างหรือเปล่าคะ อย่างไรก็ตามสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้ภาพได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่สิบสี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามฟังนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ